ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราทุกคน วันนี้เราจะมาดูอย่างละเอียดกับ Toyota Corolla Cross รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถ เอส ยู วี ขนาดกระทัดรัดที่ผสมผสานสไตล์ ความใช้งานจริง และเทคโนโลยีล้ำสมัยได้อย่างลงตัว ตั้งแต่แรกเห็น คุณก็จะรู้ว่านี่คือรถที่ออกแบบมาสำหรับชีวิตในเมืองยุคใหม่ แต่ก็พร้อมสำหรับการผจญภัยในวันหยุดสุดสัปดาห์ การออกแบบภายนอกดูทันสมัยและหรูหรา เส้นลายสะอาดตาที่ให้ความรู้สึกร่วมสมัยแต่โดดเด่น กระจังหน้าขนาดใหญ่มีขอบโครเมียมแบบละเอียด ตัดขอบไฟหน้า แอล อี ดี ที่เฉียบคมดึงดูดสายตา กันชนออกแบบมาให้สปอร์ตแต่ใช้งานได้จริง พร้อมไฟตัดหมอกที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัย และเพิ่มความดุดันแก่ตัวรถ เมื่อมองด้านข้าง Corolla Cross มีสัดส่วนที่บาลานซ์และลื่นไหล เส้นหลังคาลาดเอียงเล็กน้อยไปทางด้านหลัง เพื่อให้รูรูปลักษณ์ดูมีพลัง พร้อมเพิ่มพื้นที่ใช้งานภายใน เส้นตัวถังที่วิ่งยาวตามประตูเพิ่มความลึกให้กับงานดีไซน์ ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว ช่วยเสริมความสวยงาม พร้อมความใช้งานจริง กระจกมองข้างออกแบบให้ลู่ลม พร้อมไฟเลี้ยวแบบ built-in และขอบหน้าต่างสีดำเงาทำให้ เอส ยู วี ดูหรูหรามากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีราวหลังคาที่สะดวกสำหรับการขนสัมภาระหรืออุปกรณ์กลางแจ้ง ภายในห้องโดยสาร เมื่อก้าวเข้าสู่ภายใน สองพันยี่สิบหก Corolla Cross ความสะดวกสบายและการใช้งานจริงคือสิ่งที่โดดเด่น ห้องโดยสารกว้างขวาง วัสดุคุณภาพดีให้สัมผัสนุ่มสบาย แผงคอนโซลมีดีไซน์สะอาดตา พร้อมหน้าจอระบบสารสนเทศขนาดใหญ่ ที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ปุ่มควบคุมต่างๆ อยู่ในตำแหน่งที่เข้าถึงง่ายสำหรับทั้งผู้ขับและผู้โดยสารด้านหน้า เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรวิทยา เลือกได้ทั้งผ้าและหนัง มีการรองรับที่ดีสำหรับการขับทางไกล ผู้โดยสารด้านหลังมีพื้นที่วางขาและศีรษะที่เหลือเฟือ พร้อมช่องเก็บของเช่น ช่องประตู คอนโซลกลาง และที่วางแก้ว เพื่อให้จัดเก็บของได้อย่างเป็นระเบียบ นอกจากนี้ยังมีไฟ ambient หลังคา panoramic sunroof และชุดมาตรวัดดิจิทัล ที่ทำให้ห้องโดยสารดูหรูหราขึ้น เครื่องยนต์และสมรรถนะ ใต้ฝากระโปรง Corolla Cross ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมสมรรถนะที่เชื่อถือได้และประหยัดเป็นหลัก เครื่องยนต์มาตรฐานเป็นเบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดแปด ลิตร สี่ สูบ ที่ให้การขับขี่นุ่มนวลแต่ตอบสนองดี จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที เพื่อประสิทธิภาพการใช้น้ำมันที่ยอดเยี่ยม สำหรับคนที่ต้องการกำลังมากขึ้น ยังมีตัวเลือกไฮบริดที่ผสานเครื่องยนต์เบนซินกับมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งให้ทั้งอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ยอดเยี่ยม และการขับขี่ที่เงียบและนุ่มนวล การบังคับควบคุมมั่นใจด้วยช่วงล่างที่ปรับมาอย่างดี เพื่อซับแรงกระแทก แต่ยังคงความมั่นคงในโค้ง พวงมาลัยตอบสนองได้ดีทำให้ขับขี่คล่องตัวทั้งในเมืองและทางโค้ง ระบบความปลอดภัย Toyota ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยอย่างเต็มที่ โดยติดตั้งชุดระบบช่วยขับขั้นสูง เช่น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดบอด เพื่อให้คุณมั่นใจในทุกการเดินทาง ราคาและความคุ้มค่า ราคา Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ตั้งมาอย่างคุ้มค่าเมื่อเทียบกับคู่แข่งในกลุ่ม SUV ขนาดกระทัดรัด โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาจากเทคโนโลยี ความสะดวกสบาย และระบบความปลอดภัยที่ให้มา โตโยต้ามีหลายระดับรุ่นให้เลือก ตั้งแต่รุ่นพื้นฐานที่ให้ทุกสิ่งจำเป็นสำหรับการขับขี่ทุกวัน ไปจนถึงรุ่นท็อปที่มีระบบเสียงระดับพรีเมียม ระบบนำทางขั้นสูง และเบาะหนัง ค่าใช้จ่ายการดูแลรักษายังคงเหมาะสม และชื่อเสียงเรื่องความทนทานของโตโยต้าก็ทำให้ผู้ซื้อมีความมั่นใจในระยะยาว อัตราการประหยัดน้ำมันและพื้นที่จัดเก็บ จุดเด่นอีกอย่างคืออัตราการประหยัดน้ำมัน โดยเฉพาะรุ่นไฮบริดที่สามารถทำตัวเลขได้อย่างน่าประทับใจ โดยไม่ลดความสมบูรณ์ในการขับขี่ทำให้ Corolla Cross เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้เดินทางประจำ ครอบครัว หรือใครก็ตามที่ต้องการความผสมผสานระหว่างความอเนกประสงค์ และความประหยัด พื้นที่จัดเก็บสัมภาระก็ยังจัดได้ดีสำหรับรถในคลาสนี้ เบาะหลังพับแยกได้ทำให้บรรทุกสิ่งของขนาดใหญ่ได้ง่ายกว่า ไม่ว่าจะเป็นของช้อปปิ้ง อุปกรณ์กีฬา หรือสัมภาระสำหรับทริปสุดสัปดาห์ เทคโนโลยีและการเชื่อมต่อ เทคโนโลยีไม่ได้หยุดแค่ระบบสารสนเทศ Corolla Cross มีพอร์ต ยู เอส บี หลายจุด ระบบชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน และระบบควบคุมสภาพอากาศที่ใช้งานง่าย ฟีเจอร์การเชื่อมต่อช่วยให้ทุกคนสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้สะดวกสบาย และในรุ่นสูงยังมีระบบเสียงพรีเมียมที่ช่วยทำให้ทุกการขับขี่สนุกสนานยิ่งขึ้น โดยสรุป Toyota Corolla Cross ปี สองพันยี่สิบหก เป็น SUV ขนาดกระทัดรัดที่ตอบโจทย์ได้เกือบทุกด้าน ดีไซน์ภายนอกสวยทันสมัย ภายในกว้างขวางและเทคโนโลยีล้ำหน้า สมรรถนะเชื่อถือได้ ประหยัดน้ำมัน และระบบความปลอดภัยครบครัน ไม่ว่าคุณจะขับในเมือง ไปเที่ยวสุดสัปดาห์ หรือขับใช้งานทุกวัน รถคันนี้มอบแพ็กเกจที่ลงตัวสำหรับผู้ขับยุคใหม่ โตโยต้าอีกครั้ง ผสานความอเนกประสงค์กับความหรูหราเล็กๆ ทำให้ Corolla Cross เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับใครก็ตามที่ต้องการรถ SUV ที่น่าเชื่อถือและครบครัน ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ขนาดกระทัดรัด ที่รวมความประหยัด ความสบาย และเทคโนโลยีไว้ด้วยกัน สองพันยี่สิบหก Corolla Cross ก็คุ้มค่าที่จะพิจารณา เพราะมันไม่ได้เพียงตอบโจทย์ แต่มอบประสบการณ์การขับขี่ที่ดียิ่งขึ้นในระยะยาว